สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life นะคะ การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็จะเป็นการอ่านแบบ General Reading นะคะ ก็คือการอ่านแบบทั่วๆไปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเอาใจคนโสดนะคะ หรือว่าคนที่มีคนคุยด้วยแต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า ปาฏิหาริย์แห่งรักในเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับคนโสดนะคะ หรือว่าคนที่ยังไม่มีใครดูแลหัวใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราจะมีอะไรดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งรักในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ แล้วก็เลือกไพ่มา1ใบนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ เราจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ สำหรับใครที่ อาจจะ โสดมายาวนานนะคะ ยังไม่มีคนเข้ามาคุย ยังไม่มีคนที่จะเข้ามาดูแลหัวใจนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เรามาลุ้นกัน นั่นได้ Seven of Wands มีให้ลุ้นนะ มีให้ลุ้น มีให้ลุ้น ได้ The Fool นั่น แล้วก็ Justice ใบสุดท้ายนะคะ ได้เป็น The World ด้วย มีลุ้นนะคะสำหรับคนที่ยังเป็นโสดนะคะ หรือว่ายังไม่มีคนที่จะมาดูแลหัวใจ ยังไม่มีหวานใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณนะคะทำตัวให้ friendly เข้าไว้นะคะ แล้ว เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ไม่ต้องสร้างภาพนะคะ เพราะฉะนั้นความน่ารัก ความสดใส ความร่าเริงของคุณนะคะ นั่นแหละค่ะ คือเสน่ห์ที่แท้จริงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนิสัยแห่งความยุติธรรมที่คุณมีนะคะ คุณเป็นคนที่ยุติธรรม กล้าได้กล้าเสีย มีอะไรพูดออกมาตรงๆ คุณเป็นคนที่จริงใจ พูดคำไหนคำนั้นปากกับใจตรงกันนะคะเพราะนั้นความยุติธรรมของคุณความไม่ลำเอียงของคุณนะคะนั่นก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งในตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้น2อย่างนะคะที่เป็นเสน่ห์ของคุณนะคะก็คือความ friendly เฮฮาร่าเริงสดใสในแบบฉบับของคุณนะคะแล้วก็ความตรงไปตรงมาพูดปากกับใจตรงกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมีก็คือเสน่ห์2อย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่จะทำให้ปาฏิหาริย์แห่งรักจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วสิ่งที่คุณได้ก็คือ ไพ่ The World นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่1นะคะคุณสดใสร่าเริงในแบบฉบับที่เป็นตัวของตัวคุณเองนะคะแล้วก็มีความยุติธรรมพูดจาตรงไปตรงมานะคะแต่อย่าลืมนะคะพูดจาตรงไปตรงมาแต่ก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความอ่อนหวานในคำพูดนะคะไม่ใช่แข็งกระด้างนะคะ นั่นแหละค่ะคือเสน่ห์มัดใจคนที่อยู่ใกล้ๆรอบตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์แห่งรักเกิดขึ้นกับคุณได้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะขอให้คุณโชคดีในความรักนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกใบที่2กองที่2นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะคุณจะมีปาฏิหาริย์แห่งรักอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เรามาสับไพ่พร้อมกันนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ ได้เป็น Two of Swords ใบที่2นะคะได้เป็น The Lover ด้วย ใบที่3ได้เป็น Death ใบที่4นะคะ Ten of Pentacles สำหรับความรักของคุณนะคะภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะมีลุ้นนะคะเพราะว่า The Lover ออกมานะคะเพราะฉะนั้นคนที่ มีคนที่คุยอยู่แล้วนะคะหรือว่า อาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าคนที่ยังสถานะไม่ชัดเจนนะคะก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นนะคะได้เลื่อนสถานะให้ชัดเจนขึ้นนะคะส่วนคนที่ยังไม่มีใครคุยด้วยจริงๆนะคะเดี๋ยวจะมีคนที่เข้ามาคุยด้วยนะคะภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะขอให้คุณนะคะเป็นตัวของตัวเองนะคะทำตัวให้ร่าเริงในแบบฉบับของคุณนะคะ ความจริงใจนะคะนั่นแหละค่ะคือเสน่ห์ของคุณนะคะ แล้วสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะฝากไว้อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณมีอารมณ์ร่วมได้นะคะแต่ว่าเราควรจะพูดจากันด้วยเหตุผลมากกว่านะคะสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนให้ระวังเรื่องคำพูดนะคะจะทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์นะคะค่อยๆคุยกันด้วยเหตุผลนะคะใจเย็นๆแล้วค่อยๆคุยกันนะคะ สำหรับคนที่สถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะคะหนึ่งเรื่องนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีใครคุยด้วยนะคะ ยังเป็นโสดสนิทนะคะ ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ รักษาความดีงามของคุณเอาไว้นะคะ คุณค่าในตัวคุณนั่นแหละค่ะ คือความดีงาม ความสดใสร่าเริง แล้วก็ความจริงใจนะคะ นั่นแหละค่ะ จะเป็นปาฏิหาริย์แห่งรัก เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะ ค่ะ มาถึงคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ปาฏิหาริย์แห่งรัก ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับคนโสดหรือว่าคนโสดแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะว่า จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่พร้อมกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็น King of Pentacles Nine of Wands ได้เป็น Death ได้เป็น Death เหมือนกองที่ 2 เลยนะคะ Queen of Wands คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ อาจจะมาพร้อมกับเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของเงินทองนะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้นะคะ สถานที่ทำงานของคุณ หรือว่าสถานที่ใกล้ๆแหล่งที่ทำงานของคุณนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณอาจจะได้เจอปาฏิหาริย์แถวๆนั้นนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับ เรื่องเงินทองด้วยนะคะ อาจจะเป็น คนที่คุณเคยรู้จักก็ได้ อาจจะเคยเป็นหุ้นส่วนหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนที่เคยคบหากันมาก่อนนะคะ คบแบบเพื่อนนะคะ ก็อาจจะมีการแบบทำให้คุณประหลาดใจทำให้คุณเซอร์ไพรส์บางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นจะมาพร้อมกับเงินนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เจอปาฏิหาริย์นี้นะคะ เจอกันมีเรื่องที่เกี่ยวกับสถานที่ทำงานใกล้ที่ทำงานของคุณนะคะ หรือว่า เป็นแหล่งรายได้ใหม่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นงานอดิเรกงานใหม่ที่คุณ กำลังจะเริ่มต้นทำใหม่นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ มีลุ้นนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ คนที่ยังไม่มีใครคอยดูแลหัวใจนะคะ ความดีงามของคุณนะคะ จะเป็นเสน่ห์ดึงดูดใจให้คนรอบข้าง อยากจะเข้ามาคบหาสมาคมกับคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดีในปาฏิหาริย์แห่งรักในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โชคดีค่ะ